ก็มันไม่ชอบไอ้ตัวต่อต้านนั่นนะคือตัณหามันไม่ชอบทุกข์นะฮะ และทีนี้จะมารู้จักตัณหาได้อย่างไร นะฮะ
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมจะบอกกับอาจารย์อย่างนี้นะครับ สิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยและสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันชัดมากตอนที่อาจารย์บอกว่า รู้ทุกข์เพราะตัณหามันไม่ชอบ ก็จะเป็นส่วนปัญญา มาทำให้รู้ผมเกิดตอนนั้นน่ะผมเกิดการต่อต้านในจิตขึ้นมาแวบขึ้นมาเลยนะอาจารย์
ใช่
เขา มันบอกผมว่าไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ก็แค่ท่านนิ่งๆอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวทุกข์มันก็หายไปเอง
นั่นแหละมันทำมากี่ปีแล้วอ่ะแล้วมันหายไปไหน
<laughs> มันไม่เคยหายอาจารย์ทุก
มันมีของมันอยู่อ่ะ
ทุกข์มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมันนั่นแหละอาจารย์
ก็ใช่มันมีมาตั้งแต่เกิดนะฮะ
ครับ
ชาติปิทุกขา
ครับ
การเกิดก็เป็นทุกข์นะฮะ
เพียงแต่ผมว่าเอากำลังเข้าไปข่มมันเท่านั้นเอง
ก็ท่านเคยทำอย่างเงี้ยมานานแล้วจริงๆอ่ะทุกข์ก็มันมีมาตั้งแต่เกิด และท่านมีอำนาจอะไรจะไปควบคุมบังคับมัน
ไม่มีอาจารย์
ตัวที่ควบคุมบังคับคืออะไร นะฮะ ไอ้ตัวชอบสุขสบายเพลิดเพลินคืออะไร
ปัญหา
พวกเดียวกันน่ะท่านไม่รู้จักกับมันเอง เห็นไหม
เพราะขนาดเมื่อกี้อาจารย์พูดอ่ะตัณหาผมมันเกิดขึ้นมาเลยนะ
นั่นแหละ
แล้วมันต้านมันบอกว่าแค่นิ่งๆท่านก็ไม่รู้แล้ว
ใช่นั่นแหละมันเพราะว่ามันชอบของมันอย่างนั้น มันไม่ชอบทุกข์หรอกนะฮะเพราะฉะนั้นต้องมาเรียนรู้ตรงกันข้ามกับสุขสบายเพลิดเพลินนิ่งอะไรตรงนั้นนะฮะ
ครับ
และไอ้ที่รู้ทุกข์เนี่ยมันไม่ได้นิ่งนะไม่ได้นิ่งไม่ได้สงบอย่างที่ทำมานั่นหรอก
ครับ
รู้ทุกข์ตรงเนี้ย มันรู้พร้อมไปกับ ความรู้สึกตัวด้วย ความเพียรสติสัมปชัญญะตรงเนี้ยมันมาร่วมกัน
ครับ
นะฮะแต่ไอ้ที่นิ่งๆที่ท่านเคยทำอ่ะ มีหรือเปล่าไม่รู้ว่าความเพียรสติสัมปชัญญะ
โหตอบยากอาจารย์
มันมีแต่ตัณหาดิ
ตอบยากอาจารย์เพราะว่า
ตัณหาที่มันชอบสุขสบายเพลิดเพลิน ใช่ไหม
มันเป็นอารมณ์เดียวอาจารย์ตอบยากมาก
นั่นน่ะสิแต่ตัวเนี้ยท่านจะไปเรียนรู้ว่าไอ้ตรงที่มันรู้ตรงเนี้ยแล้วมันสงบด้วย
ครับ
สงบแล้วรู้แต่เมื่อก่อนเนี่ยสงบแล้วมันไม่รู้
ครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ตอนที่ผมถือของอ่ะแล้วผมรู้สึกทุกข์อ่ะผมก็แค่มีความรู้สึกก็แค่เปลี่ยนมือแก้ทุกข์แค่นั้นเอง
ก็มันก็แค่นั้นแหละ
ทุกข์ก็คลายไปแล้ว
มันก็เปลี่ยนจาก
ครับ
มือหนึ่งไปอีกมือหนึ่ง
ใช่อาจารย์ผมรู้แค่นั้นเองนะพอทุกข์มันคลายทุกอย่างก็จบผมก็มารู้ทาง
ใช่
อื่นต่อ
ใช่มันก็เปลี่ยนแก้ได้แต่ว่าไม่ใช่เปลี่ยนแก้แบบเข้าถ้ำ
ครับ อ๋อไม่อาจารย์
ควบคุมบังคับตรงนั้นเพราะตรงนั้นทำมานานแล้วไม่ไปไหนหรอก
คืออันนี้รู้เลยแต่ถ้าแก้แบบเข้าถ้ำเนี่ยอาจารย์พูดถูกอยู่อย่างหนึ่งเวลาผมเปลี่ยนมือเนี่ยผมจะไม่รู้
ก็ไม่รู้สิแต่เนี้ยแต่ตอนเนี้ยมันเปลี่ยนแล้วต้องรู้ด้วย
ครับ
แล้วพอรู้แล้วเนี่ย จากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งมันก็แก้ทุกข์อ่ะแล้วเดี๋ยวไอ้มือที่ท่านกำลังทำหิ้วอยู่นะ
เดี๋ยวมันก็ทุกข์อีก
เดี๋ยวมันก็มาเรียนรู้ตรงนี้อีกนะฮะ
ใช่อาจารย์ใช่
แต่ถ้าเข้าถ้ำมันจะไม่รู้ทั้งสองอย่างนะทั้งเปลี่ยนทั้งแก้มาแล้วก็ไม่รู้อีก
นี่ผมเสียความรู้สึกพื้นฐานไปเลยอ่ะเนี่ย
ที่ผมบอกว่าสภาพจิตเสียนั่นแหละเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ
มันน่ากลัว
น่ากลัวดิ
ผมรู้แล้วล่ะทำไม
อาการน่าเป็นห่วงด้วย
อาจารย์ชอบพูดคำนี้ผมรู้แล้วนี่มันเป็นความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์เลยนะ
หน้ามันเสียตรงนี้เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป ทำได้ตรงสภาพจิตเสียน่ะนะฮะ เพราะนั้นต้องกลับมารู้ภาวะปกติธรรมดาธรรมชาตินะฮะ
แล้วดีนะอาจารย์ผมมาเชื่ออาจารย์เมื่อวานเนี่ยตอนที่ผมเล่าให้อาจารย์ฟังอ่ะผมไม่ได้เล่าอีกเรื่องหนึ่งมันมีจิตชักชวนอาจารย์
ก็ให้รู้อีกมันเพราะมันเคยทำ
พอมัน อ่ะ
มันก็ต้องมาแหละแต่ก็ให้รู้เท่านั้นเอง
ครับ มันก็ชวนเลยว่าลองดูสิเดี๋ยวก็เห็นแต่ผมไม่เชื่อมันอาจารย์
แล้วรู้แล้วจะทำหรือไม่ทำก็ได้
ไม่ผมไม่เชื่อมันอาจารย์
นะ ผมเคยทำมาแล้ว
ครับ
แล้วพอทำแล้วมันจะไปลงร่องเก่าอีก
ครับ
และตอนกลับมาเนี่ยยาก
ใช่
นะยากตรงไหนตรงที่มันชอบแบบสงบชอบนิ่งชอบรวมชอบทำแบบนั้นนะฮะพอเข้าไปตรงนั้นปั๊บแล้วมันเข้าไปลึกอ่ะเข้าถ้ำก็เข้าลึกอ่ะแล้วมันออกยากนะ
ใช่อาจารย์ แล้วมันชำนาญด้วยอาจารย์
และตรงที่มา ต่อพอมารู้กับธรรมชาติตรงนี้มันก็ไม่เอาอะไอ้ตรงนี้มารู้ทุกข์มันก็ไม่เอา
ครับ
มันก็จะไปเอาเข้าถ้ำของมันจะไปรวมอย่างนี้แหละ
ชอบความสบาย
มันไปเพิ่มวิปลาส สุขวิปลาสตรงนี้แต่ทุกข์มันก็ไม่เอาของจริงมันไม่เอา เพราะตัณหามันไม่ชอบทุกข์ มันชอบสุขชอบสบายชอบเพลิดเพลินเนี่ย นะมันต้องมาเรียนรู้ตัณหาตัวนี้ นะแล้วตัณหาตัวเนี้ย มันมีทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดนะ อันนี้ไอ้ที่เห็นนี่มันแค่อย่างหยาบกับอย่างกลางแต่อย่างละเอียดนี่มันยังมีอีก
ใช่
มันต้องวิปัสสนา นะ เขาเรียกว่ากามราคานุสัย ปฏิฆานุสัยทิฏฐานุสัยอวิชชานุสัยเนี่ยอนุสัยตรงนั้นอ่ะพวกนั้นอ่ะมันต้องวิปัสสนา
ถึงจะละได้
ถึงจะละได้ถึงจะรู้ได้
สมถะไม่มีทางละได้เลย
นะ ตอนนั้นไม่มีทางหรอกไอ้ที่ทำท่านทำมาเนี่ยมันเป็นพวกเดียวกันหมดอ่ะมันละกันไม่ได้หรอกมันรู้จักกันไม่ได้ ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไปพวกเดียวกัน นะฮะ แต่เมื่อไหร่มันคนละพวกสิ
สมถะ
โอ้นี่ไม่ใช่มัน
ใช่อาจารย์
เราเข้าใจมา มันจะมีความ แนวความคิดต่างๆที่มันจะเรียนรู้รูปแบบตรงเนี้ยนะฮะ แล้วต่อไปพอมันเริ่ม จะรวมจะเข้าถ้ำก็รู้
ครับ
นะแล้วก็บริหารออกมาอย่างที่ผมคอยนำเสนอแนะนำไปแล้วแหละ นะอย่าจับย้ายอย่าไม่ชอบอันนั้นเลย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์วันเนี้ยผมจะคุยเรื่องหมาต่ออาจารย์ผมเดินไปปุ๊บเนี่ยพอเห็นหมาปุ๊บเนี่ย ผมรู้ว่าเป็นหมาเลยแล้วผมก็วาง แบบจะพูดคำว่าวางไม่ได้อะอาจารย์
ไม่รู้แล้วมันก็ผ่านไปแล้ว
ครับ มันก็ผ่านแล้วมันก็ไปรู้อารมณ์อื่น
แค่นั้นเองนะ
จาก เมื่อก่อนเนี่ยพอรู้ว่าเป็นหมาปุ๊บเนี่ยมันจะปรุงเลยอาจารย์
ปรุงหรือจะเข้าถ้ำก็ได้
ทันทีเลย ครับแต่ผมจะเลือกที่จะนิ่งมากกว่า
นะ นิ่ง
แต่
นิ่งตัวนั้นไม่ใช่นิ่งอยู่ที่ใจนะ รับรู้เฉยๆ
ครับ
แล้วก็ไปอารมณ์อื่นก็ผ่านไปอย่างนั้นแหละฮะ
ครับ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยมาสอนตรงเนี้ยผมอะ ช่วงแรกๆอะ ผมจะพอเห็นปุ๊บเนี่ยผมจะเกิดวิตกกังวลช่วงแรกๆเพราะว่าอารมณ์มันเปลี่ยนไงอาจารย์
ก็ให้รู้เท่านั้นเอง
อารมณ์มันเริ่มรับรู้ว่า เออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะและสัญญามันก็เริ่มมา
ใช่ใช่
สัญญามามันก็เริ่มมาแล้วมันก็เริ่มปรุงแต่งจนกระทั่งวันที่ผมอะเกิดปัญญาที่ผมบอกอาจารย์ว่าขนาดหมาเนี่ยมันยังปล่อยเราเลยแล้วทำไมเราถึงไม่ปล่อยมัน
เออ นั่นน่ะสิ
มันเป็นไปตามขั้นตอนนะอาจารย์ต
นะ ใช่มันก็เรียนรู้กับมันทุกขั้นตอน
อนออกมาเนี่ยมันจะเป็นตามเนี่ยพอรู้ปุ๊บผมว่าพอผมรู้ปุ๊บก็โอเคก็ตาม
อ่า ก็แค่รับรู้
แค่นั้นเองอาจารย์แล้วมันก็เป็นอารมณ์นั้นน่ะเวลาผมเจอเนี่ยมันก็เป็นอารมณ์นั้นน่ะก็คือเห็นก็คือมันก็แค่สุนัขก็แค่นั้นเองอาจารย์
นะ ใช่ ก็แค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรกับเราหรอก มันเป็นมิตรกับเราเราอย่าไปคิดอะไรกับมัน
ใช่อาจารย์ ใช่มันน่ะปล่อยผมไปตั้งนานแล้วอาจารย์
นะ ใช่มันปล่อยเรามานานแล้วมันไม่ได้สนใจเราหรอก
แต่ถ้าอาจารย์ไม่สอนผมเนี่ยผมจะไม่เห็นเรื่องนี้เลยนะอาจารย์
ก็มัวเข้าถ้ำอยู่แล้วจะไปเห็นอะไร
ไม่ผมกดเลยอาจารย์
นั่นเนี่ยมัวแต่ไปกดไปข่มไปควบคุมบังคับ
กดความรู้สึก กดความรู้สึกเลยอาจารย์
ทำมากี่ปีแล้วแล้วไปถึงไหน นะฮะ
และผมว่าดันเข้าใจผิดด้วยนะ
ไปเพิ่มความเห็นผิดอีก ก็ไปเรียนรู้กับมันอย่างนี้แหละฮะ
ครับ
ผมว่าสนุกนะ
สนุกสิอาจารย์
สนุกกับการเรียนรู้
เพราะว่ามันจะมีข้อเปรียบเทียบเยอะ
ใช่
และสภาวะผมชัดไงอาจารย์ผมก็เลยเปรียบเทียบได้มาก ครับ วันนี้โยมสองคนนั้นเข้ามาใส่บาตรครับอาจารย์
นะฮะ เห็นได้อาหารเพิ่ม
ครับ
ก็ไม่ไรเป็นบุญของโยม
ครับ
เป็นกุศลวิบากของ ละ
เดี๋ยวอาจารย์เลือกก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมจะได้เลือกที่หลัง บ้านผม
จริงๆท่านเผาท่านเองแหละ
อะไรที่ผมไม่เคยรู้อ่ะผมก็ได้รู้
นะฮะ แล้วท่านก็สร้างบ้านท่านเอง
ครับ
นะฮะ
ว่าไง
จากเมื่อกี้แล้วเดินมาเนี่ยเห็นใจมันไปอื่นไหม
ก่อนจะเดินครับอาจารย์ ก่อนที่ผมจะหยิบของอะ ใจผมอะ มันกลับแล้วอาจารย์
ไปห้องเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนเดินมา
แต่ว่า ไม่เป็นครับอาจารย์
นั่นดิตอนเดินมารู้อะไรอีก
ก็ รู้แค่ บรรยากาศรอบๆอะครับอาจารย์
ทางตาทางหู
แล้ว ครับครับแล้วก็รู้ว่าตัวเองกำลังเดินอยู่อาจารย์แต่ว่าเรื่องกุฏิอะ มันหายไปแล้วอาจารย์
อ้าวก็มันแค่แวบเดียวแหละ
มันเกิดขึ้นแค่ตอนแรกอะอาจารย์แล้วมันก็หายไป
ใช่แล้วมันก็มารู้อารมณ์ปัจจุบันตรงนี้ใหม่
ใช่ครับ
มันก็รู้ไปไปมามาอย่างนี้แหละ แล้วก็รู้แบบ แต่พิ้วๆหมิ่นหมิ่นหลุดง่าย นะฮะ
แต่
ทั้งที่รู้ว่ามันไป แล้วก็รู้ว่ามันมา
อาจารย์ครับผมขอถามหน่อยสิครับอาจารย์ตอนผมมาใหม่ๆอ่ะ ที่อาจารย์เคยถามผมว่าเวลาผมแบบปวดท้องอ่ะ ผมอาจจะนึกถึงห้องน้ำ และจิตผมก็ไปอยู่ที่ห้องน้ำเลย
ก็ใช่
ในขณะที่เดินไปก็ไม่รู้
ไม่รู้ดิเพราะใจมันไปอื่น
ครับแต่ตอนเนี้ย
หรือใจอาจจะไปรวมนิ่งอยู่ที่ใจ
ใจมันโอ้มันไปรวมอยู่ที่ห้องน้ำเลยอาจารย์ภาพห้องน้ำชัดมาก
นั่นแหละมันไปรวมอยู่ที่ใจ
ครับและคราวเนี้ยผมก็เลยอยากรู้ว่าพอตอนเนี้ย ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะมันความต่างของการรวมแบบนั้นน่ะมัน
มันก็แยกออกมารู้อาการที่กำลังปรากฏอย่างตอนนี้กำลังทำอะไรกำลังยืนหรือกำลังเดิน
มัน
หรือกำลังเห็นกำลังได้ยิน
อันนี้เขาเรียกว่ามันรู้ตามความเป็นจริงใช่ไหมครับ
ก็ใช่ ก็มารู้ตามความเป็นจริงแล้วทุกข์ก็ยังไม่ได้แก้
ใช่
ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย ก็ที่ผมบอกว่าแล้วตอนที่มันไปแล้วอะ
ครับ
แล้วมันรู้ไหม
อืม
ท่านก็บอกว่ามันไปรู้อยู่ที่ใจอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มาเปลี่ยนจากมารู้ที่ใจก็มารู้ที่ทุกข์มารู้ที่กายมารู้ทางตาทางหู
ครับ
เนี่ยมารู้ที่กำลัง ไปแก้ทุกข์อ่ะ แต่ยังไม่ได้แก้ทุกข์แล้วก็รู้กำลังทำกำลังแก้ทุกข์
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็รู้ที่แก้ทุกข์เสร็จแล้ว
ครับ
แล้วแต่จะรู้ได้นะอันนี้บอกให้รู้
อ๋อครับ
เพราะเราทำอยู่แล้วแต่ใจอ่ะ ไปไหน
ครับ
ไปรู้อะไรไปรวม
ครับอาจารย์ครับมันเคยมีอยู่วันหนึ่งอะมันก็ไม่ใช่วันหนึ่งหรอกมันบ่อยมากเลย
มันบ่อยอะสิเพราะมันถึงไม่รู้อ่ะไอ้ที่กำลังไปแก้ทุกข์อ่ะมันไม่รู้
ครับ ผมเคยถามตัวเองนะอาจารย์หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จอะแล้วผมก็มานั่งคิดไอ้ตอนที่เราเดินมาเนี่ยเราหายไปไหน
มันก็เข้าถ้ำมาแล้ว
ผมไม่สามารถนึกได้ว่าผมเดินมาตอนไหนผมนึกไม่ได้เลยผมนึกได้อย่างเดียวตอน
นั่นแหละเพราะว่ามันไม่ได้มารับรู้อาการที่กำลังเป็นปัจจุบันตรงนั้น
ครับ
มันไปรวมใช่ อยู่ที่ใจมันก็ไม่มารับรู้ตรงนี้หรอก เพราะนั้นก็กลับมารู้ตรงนี้
ครับแต่ตอนเนี้ยผมไม่เป็นละ
นั่นแหละมันต้องมาตรงนี้แล้วมันถึงจะไปรู้ว่าเอามาก่อนทำไมไม่รู้
ครับ
มันย้อนอดีตได้
แต่จิตชักชวนเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปนะอาจารย์
ก็ไม่ได้หายแต่ว่ามันไม่ได้ตามทำตามที่มันชวน
ใช่ครับอาจารย์โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
มันชวนก็ชวนไป
อืม
แต่เราไม่ไปก็มัน
ครับอันเนี้ยผมเห็นข้อแตกต่างชัดเจนมากเพราะว่าทันทีที่มันมีจิตชักชวนโอเคผมก็แค่รู้อาจารย์
แค่รู้แหละแต่ไม่ต้องทำตามเหมือนเมื่อก่อน
ครับ ฮะ
เพราะเมื่อก่อนทำทุกครั้งที่มันชวน
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้รู้แล้วก็ไม่ต้องไปตามที่มันชวนก็ได้
ผมก็ปฏิบัติเป็นปกติเลยอาจารย์เดินมาผมก็รู้อะไรก็รู้หมด
ใช่ ก็แค่นี้แหละก็ย้ายออกมารู้อารมณ์ข้างนอกถ้ามันเข้าถ้ำ บริหารออกมา
น่ากลัวนะอาจารย์ผมอะปวดท้องอะแต่ผมไม่รู้ว่าผมเดินไปตอนไหนอะน่ากลัวนะ
อาการน่าเป็นห่วง
โอ้โห นี่ผมเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยเป็นมานานแล้ว
มิน่าล่ะ
แต่ไม่รู้
มิน่าอาจารย์ตอนผมเป็นฆราวาสเนี่ยผมขับรถไปไกลๆอ่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ ผมอ้าวนี่เราผ่านเพชรบุรีมาแล้วเหรอผมนึกไม่ออกอ่ะอาจารย์
ก็นั่นสิมันไปเข้าถ้ำมันก็ไม่รู้
ครับ แล้วผมมานั่งคิดในใจนะตายห่าแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามันมีอะไร
แน่นอน
ผมจะคิดไม่ทันเลยนะอาจารย์
นะไปรู้อีกทีข้างถนน
โลไปอยู่ข้างทางแล้วใช่ผมว่าผมยังถามโยมอ๋อยแล้วว่าโยมเราผ่านเพชรบุรีแล้วเหรอโอ้โยมผ่านมาตั้งนานแล้วเอไม่รู้เหรอ ผม
ความรู้สึกช้า
ผมบอกว่า ฉันจะไปรู้ได้ไงฉันก็ขับรถสิฉันก็มีสมาธิกับการขับรถสิกลับกลายเป็นว่าผมคิดเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์
ก็เข้าถ้ำแต่เราไม่รู้
เนี่ยมันก็เหมือนอย่างที่ผมเป็นเนี่ย
ก็อย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นมานานแล้วไม่รู้หรอกเพราะไม่เครื่องเปรียบเทียบ
ครับ
แต่พอมีเครื่องเปรียบเทียบมันจึงรู้
นี่ผมรอดมาได้ไงเนี่ย
ก็ รอดมาได้ก็ดีแล้ว
เพราะต้องมาสะสมบุญเนี่ยนะ
แล้วถ้าหากว่ายังทำอย่างนี้อีกเดี๋ยวก็ไปไม่รอดหรอก จอดไม่ต้องแจว
สุดท้ายผมจะไม่ไปไหนเลยอาจารย์
ไม่ไปไหนก็อยู่นี่แหละ นะ
พระพุทธเจ้าบอกว่าคนพวกนี้ถ้าทำฌานได้อะเต็มที่ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหม
ก็แค่นั้นน่ะจะไปแค่นั้นเหรอ
แต่มันหลุดพ้นไม่ได้อะอาจารย์
นะ
ถ้าหลุดพ้นมันต้องมาทางที่อาจารย์บอกเนี่ยแหละ
ก็มีทางนี้ทางเดียวที่จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงไม่ผุดไม่เกิด
เป็นทางสายเอก ครับ
และถ้าต้องการจะผุดจะเกิดก็ตามใจ
แต่ผมแปลกใจคำพูดอาจารย์อีกคำหนึ่งนะครับที่อาจารย์บอกว่าทางเนี้เป็นทางสายเอกแต่ไม่มีคนเดิน
ไม่มี
ผม
คนที่จะเดินน่ะมันต้องเข้าใจทางด้วยนะไม่ใช่ไปหลงทางเหมือนเมื่อก่อนของท่านนั้นอันนั้นยังไม่เข้าทางนั้นน่ะ
อืม
ยังหลงทางอยู่นะ
แล้วหลงเพลินด้วย
แล้วก็เพลินกับการหลงป่า
แล้วคิดว่าที่ผมเดินน่ะมันถูกนะเดี๋ยวมันก็เจอทางออก
นั่นแหละแล้วมันไปหลงป่าแล้วไม่ออกจากป่าได้ที
แต่เปล่าเลย ดีนะผมมาเจอในพาน
มันต้องมาเจอผู้ชำนาญไพรแล้วก็หลงป่าแล้วก็ออกจากป่าด้วยกัน
ในพานบอกมั่วแล้วมั่วแล้วมาทางนี้มั่วแล้ว
แล้วเดี๋ยวพอออกจากป่าใหญ่ก็ไปเจอป่าเล็กอีกนะฮะต้องเรียนรู้ก็มัน
เจอป่าเล็ก
เรียนรู้ทุกกระบวนท่าแล้วจะสนุกกับการเรียนรู้
อาจารย์ทำให้ผมมาตื่นรู้นะผมขอใช้คำนี้เลยอาจารย์ทำให้ผมมาตื่นรู้
ต้องตื่นรู้ฮะ พอหลับมานานแล้ว
แล้ว เวลามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นความรู้ใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ก็ต้องเรียนรู้ของใหม่ทั้งหมดไอ้ของเก่าๆทำมากี่ปีแล้วไม่ไปไหนหรอก
ครับ
พายเรือไม่แก้เชือกก็ไม่ไปไหนหรอกทีนี้ต้องแก้เชือกแล้วพาย
ครับ แกเชือกแล้วครับ โชคดีมากเลยที่เจออาจารย์ยังไงผมขอโอกาส
โมทนาสาธุ